โอเค มาแล้ว เข้าไปเพื่อน เข้าไปเร็วๆ อย่าขวางกัน ไอ้บ้า ปิดประตู เก็บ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 อะไรได้เก็บก่อนตอนนี้ ปืนปืนอะไรก็ได้ มันยิงกันแล้ว เฮ้ย ท่านผู้ชมเพื่อนเราน็อกไปคนนึงว่ะ สวยแล้วครับ ตอนนี้คือผมได้ปืนแล้ว เดี๋ยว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  เราต้องไปช่วยเพื่อนอะแต่เพื่อนเราอยู่ไหนวะ อยู่นู่นไอ้เบอร์หนึ่งมันน่าจะช่วยอยู่ โอเค งั้นคงไม่น่าเป็นไรหรอก เฮ้ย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 เดี๋ยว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  ผมฟาร์มของอยู่ดีๆ อยู่ๆเพื่อนก็ตาย อ้าว เฮ้ยงานนี้ไม่หมูอะท่านผู้ชม มันไม่หมูเลยแม้แต่น้อย รู้สึกเหมือนมีคนเดินมาข้างล่าง เฮ้ยเจอแล้ว ชิบหายแล้ว เอาได้ไหมเนี่ย ได้ป่าวะ อืมไม่น่าได้อะระยะมันไม่ถึงอะ เฮ้ยเพื่อนเพื่อนแม่งยิงเปิดแล้วท่านผู้ชม เฮ้ยเฮ้ยกูโดน ไหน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 อยู่ไหนไม่รู้เราไปก่อนดีกว่า ตรงนี้น่าจะเป็นเป้าแล้วนะครับ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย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 ระเบิดไฟระเบิดไฟ ไอ้บ้าเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมปามั่งปามากูก็ปาได้ ไอ้บ้าเฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับหมอบก่อนครับ หิวก่อนครับไม่ไหวครับโอ้โหงานนี้เจอศึกหนัก เฮ้ยเฮ้ยเพื่อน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 เอ้ามึงยิงกูกูตกใจ กูก็นึกว่ามึงเป็นศัตรูมึงกูอะไรกูกูพูดไม่ถูกแล้ว ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว reload ก่อน ด่วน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  ด่วนด่วนด่วน ด่วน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 ปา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  บึ้ม โอ้ยอ้าวไอ้ห่าเอ้ยไม่ได้ดูเมื่อกี้เนี่ยนึกว่ามันโดนระเบิดแล้วไอ้เวนเอ้ยจบเลยกูพลาดแค่เรื่องโง่ๆแค่นี้โอ้โห ผมหวังว่าในตานี้เราจะพอมีโอกาสที่จะอยู่ top สิบ บ้าง นะ ก็หวังแค่นั้นแหละที่หนึ่งคงไม่หวังแล้วล่ะ ฟ้าบโอ้โหตกแม่งจะน่าน่าจะน่าจะติดขอบหน้าต่างเมื่อกี้เดี๋ยวเราไปนี่ดีกว่ารู้สึกว่าตรงนี้จะไม่มีใครมา เราจะไม่แย่งเพื่อนฟาร์มครับเราเป็นคนดี ใครมันมาบีบแต่อะไรตอนนี้วะกูยังไม่มีกระเป๋าเลยตอนเนี้ยไอ้บ้าเอ้ย เจอแล้วกระเป๋า โอเครอดตาย ไอ้เพื่อนนี่ก็รีบเหลือเกินโอ้โหจะไปไหนกันจังเลยบัตท่าบัตท่าคืออะไรปัทโทเฮ้ยตอนนี้สมองสมองผมเริ่มเพี้ยนแล้วท่านผู้ชม ดูดูมันดูมันแม่งรีบกันไปไหนวะเฮ้ยมึงจะรีบไปไหนมึงจะรีบไปไหนขอกูเก็บกระทรงกระสุนขอเก็บนู่นเก็บนี้หน่อยของยังมีไม่พอเลย เออเดี๋ยวดิของแม่งอยู่เกลื่อนตรงเนี้ย จะให้จะเก็บก็ไม่ให้เก็บไอ้บ้าเอ้ย หัวสมองมันจะรีบไปไหนเฮ้ย ไม่ถ้าจะให้กูหากระทะได้นะกูจะฟาดให้ ตอนมึงขับรถเนี่ยมันเหมาะเจาะซะเหลือเกิน เอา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 เฮ้ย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 อือหื มันน่านักนี่นอกจากบีบแตรแล้วยังขับห่วยไอ้บ้า เฮ้ยเฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วโอ้ย อือหือ อือหืออือหือ อือหือโป้งเหน่ง <laughs> มัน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 หมั่นเคี้ยวอ่ะ เฮ้ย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  รอด้วยรอด้วย มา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  น่าจะพร้อมแล้วตอนนี้ ว่าแต่วง วงมันก็ไม่ไกลเท่าไหร่เนี่ยทำไมเราต้องไปด้วยอ่ะไม่เข้าใจเลยเราขับรถไปก็ได้นะเนี่ย ไปแล้วครับไปแล้วครับ เอาละในตอนนี้เรากำลังบินอยู่บนน่านฟ้าที่มีศัตรูอยู่รอบทิศทางเราไม่รู้ว่าการที่เราอยู่บนนี้เราสามารถโดนยิงได้ไหมแต่จากประสบการณ์แล้วยังไม่เคยโดนเพราะฉะนั้นก็พอจะไว้วางใจได้ตอนนี้ผมรอให้พวกเขาสองคนไม่สิสามคนโดดลงไปแล้วผมจะโดดตามเข้าไปงานนี้เราตามเพื่อนอย่างเดียวโอเคพูดปุ๊บโดดปั๊บเลย เอาละและที่นั่นคือจุดหมายของเราเป็นบ้านหลังนั้นแล้วเราจะลงมาถึงตรงนี้ถ้าเกิดว่าข้างล่างนี้มีคน ก็ถือว่าเราซวยเพราะฉะนั้นแผนการของผมคือผมจะลงบนหลังคา จึ๊บอ่าแล้วถ้าเพื่อนโดนยิงผมจะสามารถคุ้มกันเพื่อนได้จากบนนี้เจ๋งไหม สรุปคือกูโดนก่อนคนแรกเลยชิบหายตาย เอาล่ะท่านผู้ชม มีใครจำไอ้นี่ได้มั่ง ไหมหาเสน่ห์ ไปนั่นอีกสองไหอีกสองไหอีกสองไห เอาละได้เวลาฟาดเขาให้ ไหมหาเสน่ห์โอ้ยเฮ้ยนี่อะไรอะ หมวก หมวกอะไรวะ เหมือนเป็นหมวกแบบว่า หมวกเกาหลีเหรอ มาเลยครับมาเลยครับมาเลยครับ คนขับรถใจเย็นๆเด้อ อ๋อไอ้นี่ไอ้นี่คนที่มันนั่งท้ายมากับผมเมื่อกี้โอเคผมจะไม่ตีไอ้นี่แต่ผมจะตีอีกคนหนึ่งไม่รู้เหมือนกันว่าใครมันมีสองคนนะจำไม่ได้แล้ว แต่ผมจะไม่ตีมั่วซั่วนะท่านผู้ชมผมจะตีเฉพาะตอนที่มันกวนตีนจริงๆ แล้วมันจะขับไปไหนเนี่ย ฮะจะขับไปไหนจะขับเข้าเมืองใหญ่เนี่ยนะ ชิบหายแล้วมึงพาเรามาตายแกพาเรามาตายโอ้โหแม่งไม่ได้ต่างอะไรกันเลย ผมว่ามันจะต้องมีคนอยู่บ้างแหละที่เนี่ย เอาละยังไงตอนนี้เราก็ลองเสี่ยงดวงดูแล้วกันนะท่านผู้ชมคือเราไม่รู้อะไรเลยนะครับตอนนี้ อืม มันเริ่มขึ้นแล้วครับ ผมว่ามันน่าจะเริ่มแล้วตอนนี้ มหกรรมการยิงถล่มน่าจะเริ่มแล้วเฮ้ยกระเป๋าสาม เฮ้ยกำลังตามหาผมหามานานมาก ไปเว้ยไปเว้ยวงบีบแล้ววงบีบแล้ววงบีบแล้วไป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  โอ้ย นั่งกับใครดีนั่งกับไอ้นี่ดีกว่าไอ้นี่แม่งดูปลอดภัยกว่าไปกันดีกว่าเพื่อนเรามันสองพี่น้อง ให้สองพี่น้องสองคนเสื้อเขียวขาวนั่นมันไปกันเองส่วนเราก็ไปด้วยกัน แต่กูว่ามึงนี่ก็น่าจะขับได้เฮ้ย นั่งกับใครดีนั่งกับไอ้นี่ดีกว่าไอ้นี่แม่งดูปลอดภัยกว่า เฮ้ย แก แก ไม่มีสิทธิ์มาเรียกฉัน ว่าพี่น้องโอ้ย อือหือโอ้โหโอ้โห ผมว่า ผมว่าผม ผมอาจจะไปผิดคันว่ะชิบหายแล้ว โอ้โห โอ้โหโอ้โหเธอจะขนาดนี้มึงเอ้ยโอ้โหเพื่อนไอ้เพื่อนเอ้ย เพื่อนให้กูขับไหมเพื่อนเพื่อนให้กูขับเถอะเพื่อนเอ้ย แม่ง ทำไงดีวะ เฮ้ยมึงก็รีบเกินเฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นมันยิงกันอยู่เฮ้ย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 โอ้โหโอ้โหกูลงดีกว่าไปละแม่งเอ้ย เอาละผมจะไปหาไอ้เบอร์สองเฮ้ยเฮ้ยมันมันมันยืนโง่ๆอยู่งั้นอะทำไมไม่ยิงมันเฮ้ยมึงทำอะไรกันอะ อ๋อน่าจะบอทดูทรงแล้วเพื่อนแม่งน่าจะรู้แม่งเดินไปต่อย <laughs> ไม่กลัวเลยสักนิด เฮ้ยอุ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 ้ยอันนี้ไม่ใช่บอทนะมั้งหรือเปล่าแหม มันอยู่ไหนก็ไม่รู้ตอนนี้ผมหามันไม่เจอแต่ผมจะไปหลบอยู่หลังรถคือถ้าเกิดว่าสมมติเกิดอะไรขึ้นผมจะขับรถหนีได้เลยไง ไหนวะไอคนที่ยิงเราเมื่อกี้เนี่ยมันอยู่ไหน มันอยู่นี่ มันอยู่ไหนมันอยู่นู่นมันอยู่นั่น โดดมาตรงนี้ไม่เจอใครเข้ามาตรงนี้ฟึบหลังหินไปกูตายฮาเลยนะฟับฟับฟับไม่มีครับจังหวะนี้หลบหลังหินก่อนแป๊บหนึ่งเดี๋ยวตายไม่ใช่อะไรไม่รู้มันอยู่ในบ้านนั้นหรือเปล่ากลัว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เฮ้ยมันผิดคาดเอา เอา อยู่ไหนวะ มันอยู่ไหนกันเนี่ยเฮ้ย มันมันมาหลายจุดจัดตอนนี้ผมงงไปหมดแล้ว ศัตรูแม่งมั่วชิบหายเลยตอนเนี้ย เฮ้ยเหมือนผมจะเห็นว่ะ นี่ไง นี่ไงนี่ไงนี่ไง เฮ้ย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 ใจเย็นดิ ใจเย็นๆเป็นไหมเนี่ย ฮะเราใจเย็นๆเป็นไหมมันอยู่ไหนยังไม่เห็นเลยเนี่ย เราต้องฟังเสียงปืนแล้วเราก็ตามเสียงปืนไป อืม น่าจะแถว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 นั้นแหละ แถวแถวไหนก็ไม่รู้อันนี้มั่วนะครับน่าจะแถวแถวนั้นมั้งไม่รู้อะ เพื่อนแม่งไปแล้วเพื่อนแม่งไปแล้วเพื่อนแม่งวิ่งแล้วเราก็วิ่งตาม เราต้องวิ่งตาม เราต้องวิ่งตาม ตามเพื่อนไปแล้วเราจะรอดเอ้ยว่าแต่คนที่ตายมันไอเบอร์หนึ่งที่มันขับรถไม่ดีนี่ว่ะเออโอเคดีแล้ว เฮ้ยเจอแล้ว อุ้ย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 อือหือ อือหือ บ้าเอ้ย แม่งแม่นว่ะเฮ้ยศัตรูงานนี้ไม่หมูว่ะท่านผู้ชม ชิบหายแล้ว โอ้ยแล้วหมวกผมหมวกผมจะแตก เฮ้ยมันยังอยู่ที่เดิมเลยไอตัวนั้นที่มันยิงผม ไม่รู้ใช่เปล่านะ แต่น่าจะอยู่ที่เดิม มันอยู่ที่เดิม มันอยู่ที่เดิม เฮ้ยเอาเฮ้ยเพื่อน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  ชิบหายแล้ว นี่เลยควันครับ ชุบครับ โอเค ชุบก่อนชุบก่อนชุบก่อน เราจะไต่ขอบวงไปใช่ไหม ตามเบอร์สองไป ผมว่าเขาเล่นเป็นอยู่ ไอ้เบอร์สามฮิวอยู่ตอนนี้ เฮ้ยโอ้โห airdrop แม่งลงเต็มเลย แต่ว่าตอนนี้ผมว่ามันไม่สำคัญแล้วล่ะไอ้แอร์ดง airdrop บ้าเนี่ย มันไม่ใช่สิ่งที่สำคัญอีกต่อไปแล้ว โอ้โหแล้วกูว่าวทุกดอกเลยไอ้เวรเอ้ย แม่ง ฟับ อุ้ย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  ชิบหายแล้วมันอยู่ไหนกันวะ ชิบหายแล้วตอนนี้แม่งกูมั่วมาก เฮ้ยผมเห็นแล้วผมเห็นแล้วผมเห็นแล้ว ผมเห็นแล้วผมเห็นแล้ว ผมเห็นแล้วผมเห็นแล้วผมเห็นแล้วเอ้ยมันยิงกระทะผมมันยิงกระทะผมมันยิงกระทะผมชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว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 โอ้ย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  โอ้ยโอ้ย โอ้ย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  โอ้ย นี่ครับระเบิดควันแม่งได้ใช้ตอนนี้แหละผมว่าแล้วมันต้องใช้ได้ใช้ชิบหายแล้วกูโดนวงบีบกูโดนวงบีบเฮ้ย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 ชิบหายแล้วเออ วงบีบตายเออ ไม่ แต่อย่างน้อยก็ที่สี่โอเคงั้นก็ top สิบของเราเป็นไปได้แล้วครับโอเคตบมือ แค่นี้กูก็พอใจแล้ว